EP ที่ 25 เหนื่อยหน่าย ความท้อแท้เหนื่อยหน่าย เกิดขึ้นได้จากเหตุปัจจัยหลายประการ ประการหนึ่งคือเรื่องของความเหนื่อยล้าสะสมทางด้านเรื่องของร่างกาย ร่างกายที่ทำงานหนักมากเกินไป อ่อนล้า เหนื่อยสะสม แล้วก็มีเรื่องของภาวะความไม่ปกติทางด้านร่างกาย อย่างเช่นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของความบกพร่องของการทำงานในร่างกายของร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็นำมาซึ่งการที่จะทำให้เกิดภาวะของความเหนื่อยล้าอ่อนล้าได้เช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งเป็นภาวะทางด้านการตอบสนองหรือการปฏิสัมพันธ์การสื่อสารไปทางสังคม บางคราวก็เหนื่อยล้าจากการเอาใจของเราไปเกาะไปเกี่ยวไว้กับตัวบุคคลเรื่องของงานเรื่องของสถานการณ์ภายนอก เมื่อมันไม่ได้ดังหวังไม่ได้ดังใจก็เกิดความเหนื่อยหน่าย อันนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยอีกประการหนึ่งว่ามันเหนื่อยเพราะเอาใจของเราไปคาดหวังไว้กับบางสิ่งบางเรื่องบางคนบางสถานการณ์ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการวางจิตของเราไว้ไม่ถูกนะครับ นี่เป็นเรื่องของภาวะภายในแล้วล่ะ ไม่ใช่แค่ด้านร่างกายด้านบุคคลเท่านั้นนะ การที่จะวางใจของเรายังไงให้ไม่ให้สูญเสียพลังงาน ไม่ให้เราถดถอย ไม่ให้ถูกรบกวนจากสิ่งต่างๆ นี่ก็สำคัญ เราจะตอดใจของเราจะวางใจของเราอย่างไรไว้ในพื้นที่ที่เป็น safety zone ให้มีการปกป้องดูแลเหมือนเรื่องรามเกียรติ์ในยักษ์ทศกัณฐ์ถอดหัวใจของตัวเองไว้ในที่ปลอดภัยทำให้ตัวเองไม่ตายนะ ที่จริงก็เป็นนิทานธรรมได้เหมือนกันว่าจริงๆฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย เราจะไม่ถูกทำลาย จากสิ่งแวดล้อมหรือจากโลกธรรมข้างนอกถ้าเกิดเราเก็บรักษาใจของเราไว้ดีๆในเรื่องของจิตหรือเรื่องของใจที่เราฝึกฝนดีวางใจของเราดีไม่เอาไปเกาะเกี่ยวคิดวนคิดซ้ำ บางท่านก็ไม่สามารถที่จะคลี่คลายความคิดของตัวเองได้รบกวนความปกติสุขในการดำเนินชีวิตไม่น้อยเลยทีเดียวเรื่องของจิตหรือเรื่องของความคิดต่อมาส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการที่เราไม่เข้าใจ ไม่รู้ความจริงตามที่เป็นจริงเรายึดไว้ผิดคิดผิด ทำผิดมันเป็นเหตุทำให้เราพูดผิด ต่างๆเหล่านี้ครับคือเราปฏิบัติผิดพูดผิดทำผิด ด้วยเหตุที่เข้าใจผิดมีปัญญาไม่ถ่องแท้มีความเข้าใจที่บกพร่องคลาดเคลื่อนเนี่ยอันนี้เป็นเหตุ ของการที่ ทำให้เกิด ภาวะท้อแท้เหนื่อยหน่ายได้ รุนแรงที่สุดเพราะว่าเหมือนกับเราเดินไปผิดทาง หรือเป้าหมายของเรา ไม่มีไม่ตรงนะครับบางทีเป้าหมายที่เราวางไว้ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ ฮะ เราเมื่อเป้าหมายไม่ถูกต้องการกระทำหรือการดำเนินไปก็ไม่ถูกต้องอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องวุ่นวายเลยทีเดียว เพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาก็จะเป็นเรื่องของการที่ต้องกลับมา รับรู้ถึงคุณและโทษ ของการที่เราจะ ทำตนเองให้มีพลัง หรือทำให้ตัวเอง เฉื่อยชาอยู่แบบเดิมอย่างเงี้ยครับว่าภาระหน้าที่ของเราก็มีอยู่เราจะทำให้ตัวเอง ติดลม ขุดหลุมฝังตัวเองอยู่แบบนี้ แบบที่ไม่คิดจะทำอะไรแบบที่ไม่มีการพัฒนาไม่ได้มีการ ต่อยอดอะไร ก็คงจะไม่ได้ก็จะมีโทษโดยส่วนเดียว แต่การที่จะทำตนเองให้มีแรงบันดาลใจให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยก็จะทำยังไงก็เหมือนกับว่าพูดได้แต่ทำยากอยู่ เพราะฉะนั้นในการที่จะต้องพาตัวเองขยับก็มีหลายวิธีการนะ วิธีการหนึ่งที่พระทำบ่อยๆก็คือการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมพาตัวเองออกมาเฟดตัวเองออกมาจากพื้นที่ที่ทำให้เกิดการถูกครอบงำจากพื้นที่เดิมๆที่ทำให้เราติดนอนติดสบายติดสุขขี้เกียจเกียจคร้านหรือเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วทำให้เราขังตัวเองไว้ในนั้นรู้สึกว่าเราขังตัวเองไว้เพื่อที่จะไม่ให้ใครมารบกวนเราที่ไหนได้เราก็ออกไปข้างนอกไม่ได้เราขังตัวเองไว้ด้วยนะครับเราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกต่อให้ประตูมันเปิดหรือเราเปิดได้แต่เราก็ไม่ไปเราขังตัวเองไว้เรียบร้อย อย่างนี้ก็ไม่ใช่เพราะนั้นพาตัวเองออกมาจากกรงขังแคบๆพาตัวเองออกมาจากหลุมที่มันฝังตัวเองไว้สักหน่อยนึงออกมาจากโลกส่วนตัวของตัวเองสักนิดหนึ่ง อันนี้เป็นส่วนที่ต้องออกด้วยความรู้สึกปลอดภัยนะถ้า ที่เราไม่ออกเพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย โลกข้างนอกนั้นมันมีเสือ มันมีการเอาเปรียบ มันมีความ รุนแรง มันมีสิ่งที่เราไม่ประสงค์ มีคนที่จะจ้องทำร้ายเรา ซึ่งถามว่ามีไหม มี เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แต่ว่าการที่เราจะขังตัวเองไว้ในกรงแคบๆ ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่จะต้องพาตัวเองออกมาก็อาจจะต้องดู ให้มีความปลอดภัยสำหรับตัวเองด้วยนะครับ แล้วค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับ เพราะฉะนั้นความปลอดภัย ความไว้วางใจในการที่จะได้ดูแลตัวเอง ความไว้วางใจต่อสิ่งแวดล้อมที่ ไม่เป็นอันตรายนะครับ บางคนก็กังวลไปถึงว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้ว มันมีเรื่องของฝุ่นละออง มีมลพิษทางอากาศ มีแต่คนที่จะคอยทำร้ายเรา อย่างนี้ก็ไม่ได้ถูกไปทั้งหมดทีเดียว นั้นก็กลายเป็นวิตกจริต เพราะนั้นต้องพาตัวเองออกมาจากพื้นที่ที่เรา ติดอยู่ ข้องอยู่ เราเหมือนกับติดอยู่ข้องอยู่ใน กับดักของความคิด หรือเป็นกรงขังแห่งชีวิตของเรา เป็นเครื่องพันธนาการของเรา ปรับเปลี่ยนเรื่องของบริบทสิ่งแวดล้อมเป็นประการที่1 ประการที่2ขอให้มีเรื่องของหากัลยาณมิตร ที่เราอาจจะออก ไปเอง โดยลำพังไม่ได้ก็ มีคนจูง มีคนเรียก มีคนที่จะเป็นเพื่อน หาคนที่พอจะเป็นเพื่อน หากัลยาณมิตร หาคนใกล้ชิดที่พอจะไว้วางใจได้ แล้วสามารถที่จะพอประคองเราไปได้นะครับ ขอความช่วยเหลือนั่นเอง ขอความช่วยเหลือหรือ พาตัวเองไปสู่การ มี สัมพันธภาพในลักษณะที่จะได้ พาตัวเองให้รอดปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นการมีเพื่อนไว้ การมีญาติ การมีคนดีๆอยู่รอบข้างรอบตัว มีครูมีอาจารย์สำคัญ โดยเฉพาะเรื่องของครูบาอาจารย์เนาะ มีกระทั่งพระเจ้าพระสงฆ์รู้สึกว่า หาไว้เป็น พี่เลี้ยงเราได้บ้างก็ดีเหมือนกันนะ มีครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ มีครูบาอาจารย์ที่เคยเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา หรือมีเพื่อนดีๆไว้สักคนหนึ่ง เป็นผู้ที่คอยปรึกษาเรื่องราว หนักบ้างเบาบ้างก็แล้วแต่มีญาติไว้สักคนหนึ่งที่เราพอจะปรึกษาได้ มีคนรู้ใจไว้สักคนหนึ่งที่เขาพร้อมจะรับฟัง ทุกเรื่องราวของเรา อันนี้เป็นเหตุอีกประการหนึ่งที่จะพาให้ออกจากความเหนื่อยหน่ายท้อแท้เหล่านั้นได้ ประการต่อมาประการที่3เนี่ย เป็นเรื่องของภาวะของตนที่ต้องเปิด เปิดโลกทัศน์เปิดวิสัยทัศน์ของตัวเองในการที่จะได้ มีมุมมองใหม่ๆปรับความคิดของตัวเอง เราคิดแบบเดิมก็อาจจะไม่ได้ผิดทั้งหมดนะครับมีข้อถูกอยู่แต่มองในมุมอื่นบ้างก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้ตัวเองเป็นทุกข์หรือไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อนจนเกินไปนัก เพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าสิ่งที่เป็นภาวะที่เป็นลบอยู่ในปัจจุบันมีอะไรบ้างนั่งลิสต์ก็ได้ไม่ใช่มีแค่ความเหนื่อยหน่ายบางทีมันมีความท้อแท้มีความกังวลขาดความมั่นใจ ขาดแรงบันดาลใจขาดเป้าหมายในชีวิตอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมานั่งดูว่า แล้วมุมมองที่ตรงกันข้ามกับคำลบๆเหล่านั้นมันเป็นอะไรบ้างนะมีแรงบันดาลใจมีเป้าหมายนี่เราจะทำยังไงให้ตัวเองมีสิ่งนั้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังกับคนอื่นให้กัลยาณมิตรมาช่วยหรือ สิ่งแวดล้อมอาจจะมีอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นก็มี เกิดขึ้นได้โดยประการอย่างนี้เหมือนกันว่า คุณก็ต้องมองสิคุณก็ต้องหาสิคุณก็ต้องเห็นสิ ด้วยตัวของคุณเองเพราะฉะนั้น พัฒนาภายในของคุณว่าลองปรับ ลัติจูดของตัวเองสักนิดหนึ่งปรับเจตนคติของตัวเองสักหน่อยหนึ่งเงี้ยครับว่าเราที่เราทำแบบเดิมๆบางทีก็นำมาซึ่งทุกข์ซึ่งโทษคิดแบบเดิมๆก็นำมาซึ่ง ความ เป็น ข้ออุปสรรคหรือข้อจำกัดให้กับตัวเองเราก็ลองปรับท่าที ปรับ ทัศนะของตัวเองสักหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นข้อสำคัญที่สุดรู้สึกว่าเปิดให้ทุกเรื่องราวเนี่ย ให้เป็นการได้เรียนรู้ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้หรือฝึกฝนจากเรื่องราวที่กำลังปรากฏอยู่อย่างเช่นถ้าเรื่องของสติ ก็เปิดสติในการรับรู้ว่าตอนนี้มันยังเหนื่อยหน่ายอยู่นะ มันยังท้อแท้อยู่ครับก็รับรู้ความเหนื่อยหน่ายท้อแท้นั้น แล้วก็ค่อยๆพาตัวเองเคลื่อนว่าที่จริงความเหนื่อยหน่ายท้อแท้มันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอก มันก็มีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าต้องลุกขึ้นไปหาอะไรทานมันก็ต้องไปทำงานแล้วก็มีความเบิกบานเข้ามาบ้างในบางช่วงที่เราได้เจอคนโน้นได้เห็นคนนี้จิตที่เบิกบานกลับมาดูจิตของตัวเองที่เบิกบานเราจะทำจิตของเราให้เบิกบาน ในบางขณะหรือเหมือนบางขณะเหล่านั้นได้ยังไง นะครับก็ชวนให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าขวนขวายเห็นประโยชน์ในการที่จะทำจิตของตัวเองให้เบิกบาน หรือสร้างคุณสมบัติที่เป็นเชิงบวกที่ตรงกันข้ามกับคำลบๆที่ว่ามาแล้วทั้งหมด ได้อย่างนี้จะสร้างตัวเองให้เป็นที่พึ่งของตัวเอง ใช้ตัวเองเป็นกระจกเงาของตัวเองใช้จิตของตัวเองดูจิตของตัวเอง อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุด แล้วก็จะได้ที่พึ่งที่ได้โดยยากก็ขออนุโมทนาเจริญพร